เหิงเติบ โอ้ มันเหงาเหิงเติบละเด้ แบบตึกเหนานี่ก็คือแปลว่าแบบไปเผอคือเหิงแท้ คือมีมาจักเทื่อ แบบเนี้ย ไปเผอคือเหิง <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ วันนี้อีหล่าพาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่โคกหนองนานะคะ เห็นต้นคริสต์มาสนี่ฮู้เลยว่าอยู่ไสเนาะ อยู่โคกหนองนา สีนุ่นสาวภูไทเองค่ะ คลิปนี้เนาะ อีหล่าจะมาพาทุกคนนะคะ เรียนรู้ภาษาภูไทกันละกันนะคะ EP นี้นี่เป็น EP ที่น่าจะ EP ที่ 7 แม่นบ่ หรือ EP ที่ 8 จื่อบ่เคยได้จักเทื่อนะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้อีหล่าจะมาคำศัพท์แบบเบาๆ นะคะ คำศัพท์ที่มาเรียนรู้แบบง่ายๆ นะคะ นี่ คำแรกเลยละกันนี่ เดี๋ยวเบิ่งอากาศมื้อนี้ อีหล่ารู้สึกว่ามันเหงา มันแบบมันเหงาจั่งใดบุ เข้าใจอยู่บ่คะว่ามันเหงา แปลว่าเผอ มื้อนี้คือเหงาแท้ คือเป็นเงา อารมณ์แบบว่ามื้อนี้อากาศมันคือเป็นเงาๆ อะนะ คือเหงาแท้นะคะ อากาศมื้อนี้ ประมาณนี้นะ แบบ คือแปลว่าภาษาไทยก็คือ ทำไมอากาศวันนี้มันครึ้มจัง จั่งซี้นะ <laughs> มันครึ้ม ก็คือมันเหงานะคะ จะประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ คำนี้ผ่านไป วันนี้คำที่สอง ถ้าอากาศครึ้มแบบจั่งซี้แม่นบ่ ถ้าอากาศมันเหงาจั่งซี้ ถ้าเฮาตากผ้าไว้นี่ มันสิตึกเหนา อะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ฮู้อยู่บ่คะว่าตึกเหนานี่แปลว่าเผอ มันสิ โอ้ย ระวังมันตึกเหนาเด้อนะคะ แบบนี้นะ ตากผ้าตอนฝนตกจั่งซี้นะ มันสิตึกเหนาเด้อ ฮู้จักอยู่บ่คะ ตึกเหนานี่ก็คือแปลว่าแบบมันอับจั่งซี้นะ แบบรู้สึกว่าอาจจะเฮ็ดให้ผ้าอับ แล้วเกิดให้ผ้าแบบว่ามันขึ้นราได้ มันสิเกิดการตึกเหนา ผู้ไทยเขาจะเอิ้นแบบ ยายนะสิมาเขาเว้า ระวังผ้ามันตึกเหนาเด้อจั่งซี้นะคะ มันมีแฮ่งแม่นบ่ เฮาไปตากไว้แล้วมันมีแฮ่งอะนะคะ มันจะอับ แล้วก็เฮ็ดให้เกิดเป็นเชื้อราขึ้น เห็บขึ้น <laughs> โตแบบเชื้อราขึ้นในผ้าประมาณนี้ เพราะว่าผ้ามีแฮ่งประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเค คำนี้ผ่านไป คำต่อไปคำว่าเหิงเติบ ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะคะ คิดว่าแปลว่าเผอ เหิงเติบ โอ้ มันเหงาเหิงเติบละเด้ แบบเหิงเติบนะคะ แปลว่านาน รู้สึกว่าคือดน คล้ายๆ คำว่าดนแหละ แต่ว่าผู้ไทยจะมักว่าเหิง มันเหิงเติบละเด้อ มันเหิงละเด้อ จั่งซี้นะ แบบเหิงนี่แปลว่านานนะคะ เหิง คือเหิงแท้ ไปเผอคือเหิงแท้ คือมีมาจักเทื่อ แบบเนี้ย ไปเผอคือเหิง <laughs> จั่งซี้นะนะคะทุกคน ซ้อม ซ้อม ซ้อมเอา คือเหิงแท้จั่งซี้นะ <laughs> คำต่อไปค่ะ คำต่อไปคือคำว่าย้าน คำนี้ FC คนน่าจะฮู้กันหมดนะ ย้าน แปลว่าเผอคะ ย้าน ย้านนะคะ ก็แปลว่ากลัวนี่แหละค่ะเนาะ ถ้ามันอากาศมันเหงาจั่งซี้ เฮาก็ย้าน แบบมันฝนตกประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าถ้าอากาศมันครึ้มจั่งซี้ เราก็กลัวที่ฝนมันจะตกนะ ประมาณนี้ <laughs> นะคะทุกคน เป็นเรื่องเป็นราวเสริมต่อกันว่า คำมื้อนี้มีคำว่า มันเหงา ตึกเหนา เหิงเติบ แล้วก็ย้านนะคะ ก็คือย้านนี่ก็คือกลัว เหิงเติบก็คือนานจังเลยนะคะ แล้วก็ตึกเหนา มันตึกเหนาก็คือผ้ามันสิอับ หรือว่าขึ้นเป็นเชื้อรานะคะ คำต่อมาแล้วก็คือเงาแท้ มันคือเงาสิ ก็คืออากาศคืออึมครึมแท้ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เป็นไงคะ ฮู้จักคำเลอใดก็คอมเมนต์บอกอีหล่าได้เด้อนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปเด้อ อยากฮู้จักคำว่าหยังก็คอมเมนต์บอกได้คือเก่าเด้อนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ สบายดีเด้อ บ๊ายบาย